One, two, three, four, five, six, seven, eight.
โอเคครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุยทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องป่าต้น เอฟ เอ็ม นะครับ อ่า วันนี้มาอยู่กับเกม ROBLOX นะครับ ใครรู้จักนะฮะ นะฮะ เกม ROBLOX วันนี้มาอยู่ในแมปฆาตกรนะฮะ อ้าว อันนี้ใคร มีเป็นแมปฆาตกรนะฮะ ใครที่เคยเล่นนะ อ้าว เอฟ ซี เฉย เอฟ ซี ใครฮะ อยากรู้ อ่า อยากรู้เราอยากถามอะมา เราพิมพ์ดีกว่ามาทุกคน ครับ อะไรมันเด้งขึ้นมาวะนะ อืม ยูทูบ รู้จักช่องป่าต้น เอฟ เอฟ ไหมครับ เอ้อ มันจะตอบได้หรือเปล่าแค่นี้อ้าว เข้ามาเซนเซอร์งั้นนะ อืม ไม่เป็นไรฮะ เซนเซอร์ไม่เป็นไร เราเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพิมพ์ใหม่กันละกัน มันเซนเซอร์ไม่ได้ รู้จักช่องนี้เปล่า นี้หรือเปล่า นี้ไหม ไหม ไหมครับ ไม่ใช่ไหมนะฮะ อ่ะ ป่าต้น เอฟ เอฟ อ่ะ ฝากติดตามช่องป่าต้น เอฟ เอฟ ด้วยนะครับ ป่าต้น เอฟ เอฟ นี่เพิ่งผู้ติดตาม ห้าสิบหก คนก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามนะครับ จนถึง ห้าสิบหก คนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นร้อยเลยฮะ ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ลงแบบช้ามากนะฮะ เราบอกจะมีอยู่สองคลิป คลิปแมปสร้างเรือนะ กับแมปนี้นะ เป็นแมปฆาตกรนะครับ นะ ช่องพี่กาชา กาชาก็ใครนะ พี่คาชานั่นแหละครับ เราจะไม่เอ่ยชื่อเยอะนะฮะ ไม่ได้นะ อ่ะ เริ่มอย่างนี้ อ่า หมายถึงเริ่มเนี่ย หมายถึงเริ่มเกมนะฮะ เริ่มเกมยัง อ๋อ เซ็นเซอร์อีก โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ขนาดเริ่มยัง มันยังเป็นเงี้ยทุกคน เริ่มก็ยังไม่ได้นะ อ่ะ ครับ อืม เริ่มแล้วเขียนใหม่ดู ไม่ได้ช่างแม่งนะ อ่า คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบนะครับ ก็ขออภัย เอาเน็ตปิงเอา นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ ไป คำมันกระตุกงี้ เอา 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 เดินช้า เอา กระตุก เอา อ่า มันเป็นไรอะทุกคน กระตุกหรือเครื่องกระจอกเกมไม่ดี ห้องพีบอ อะไรวะ ฮะ อะไร ห้องพีบอแปลว่าอะไรอะทุกคน ใครช่วยคอมเมนต์บอกนะ คน คนที่อยู่ในคลิปนั้นก็มาตอบแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าห้องพีบอแปลว่าอะไร ป่าต้น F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  นะ ชื่อช่องป่าต้น F F นะ ก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์คนละไลค์ละกันนะครับ ติดตามคนละไลค์นะครับ อ่า ไปไปเราเราเราจะได้เล่นกันอย่างฮะ <coughs> นะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าจอมืดแล้วกำลังพิมพ์อยู่เลย ดูว่าเราจะได้ Innocent อีกแล้วครับ อืม Innocent อีกแล้วบอกเลยเข้ามานี่จะมีโอกาสน้อยมากนะที่จะได้เป็นฆาตกรนะ Murder ฮะ อันนี้เป็นฆาตกรนะ Murder นี่โมทุย Murder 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 หรือเปล่าฮะ อ่านผิดก็ขออภัยฮะ เป็น Murder นะ Murder Murder ฆาตกรนะฆาตกรเอาง่ายๆชื่อไทย Innocent คือคนดีหรือผู้อธรรมนะฮะ ธรรมะย่อมชนะอธรรมแปลว่าอะไรเลยครับทุกคน อ่าเขาพิมพ์อะไร J O N เจนจนจนเจนเจนโจโจอะไรเนี่ยเฮ้ย โจ โจนนโจนโจนโจนกูโจนละกูโจนละอะไรมึงพิมพ์อะไรนี่กูอยากรู้ อ่า มันพิมพ์อะไร โอ้ภาษาอังกฤษมานี่ผมผมพิมพ์ไทยนะครับ ผมไม่ได้พิมพ์อังกฤษนะ ในในห้องนี้ในเกม Roblox map ฆาตกรก็มีคนฝรั่งก็เข้ามาเหมือนกันนะครับ ในคนไทยก็อาจจะเล่นบ้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะไป map ไทยมากกว่านะ อันนี้เป็น map นอกนะเซิร์ฟนอก อ่ะเต้นเต้นรอไว้อ่ะถ้ามันภาพมันช้าช้ากระตุกว่าเน็ตกระตุกหรือเปล่า ยังงงอยู่นะครับ อ่ะ อ่ะ <coughs> ผมจะไม่ตัดอะไรเยอะนะ แค่ตัดเอาส่วนแค่แบบตัด sound อันอื่นแบบไม่ มันไม่เข้ากับอันนี้ ตัดออกไปแล้วก็ ค่อยใส่ intro ใส่อะไรใส่เสียงเอฟเฟกต์แบบนี้ไม่ใส่แล้วฮะ ตอนนี้ใส่ intro อย่างเดียวเลย ก็ตัดส่งลงยูทูบนะฮะตอนนี้นะ อ่ะ อ่ะเอาไม่ อืม เงียบไปเลยครับคำมันกระตุกนี้แป๊บนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะ มาละ ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงพัดลมว่าผมอยู่ใกล้พัดลมไปนิดนึงอะไม่ไม่ใช่อะไรฮะ อยู่ใกล้พัดลมเสียงมันดัง อ่ะ โอ้ ภาพช้ามากเลยฮะ มันกระตุกหรือมันเป็นอะไรไม่รู้นะ เป็นที่เน็ตหรือเปล่า <coughs> เล่นสองเกมนะฮะ โอเค เล่นสองเกมเราจะไหวปะนี่ อ้าวทำไมคนตายเพียบ เอ้ย มีปืนนะฮะ มีปืน ปืนของ เขาเรียกว่าอะไร อำเภอนะฮะ หรือตำรวจนั่นแหละ ไอ้คน คน คน เอากดยิงสิครับ รออะไร เอายิง เอายิง เอา เอายิง เอา ไอ้ปิง เอา ยิงไม่ตาย เอา งงแล้วครับ ยิงไม่ตายแล้ว เอา งง งง งงใช่ไหมจังหวะนี้ เรียบร้อย ตายฮะ หนึ่งเกม อ่ะ เราก็ออกมารอหน้าล็อบบี้นี้เหมือนเดิมนะ เขาจะเรียกหน้าล็อบบี้ดี ดีไหมครับ <coughs> ครับ นะ เดี๋ยวผมไปติดตามช่องก็ thank you นะครับ ขอบคุณครับ ขอให้มาดูในคลิปก่อนละกันนะ จะ จะเรียกว่าน้องหรือเรียกว่าพี่ดีฮะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลงคลิปแล้วนะครับ แต่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ จะลงคลิปเนี่ย อ่ะ อ่ะ ปอปลาหายเฉย นะ มันบัก บักนะ มันบักนะ ไม่ ไม่ต้องแปลกใจ มันบักอยู่แล้วอะ ตอนนี้กี่โมง โอเค อ่ะ เดี๋ยว คลิป คลิปนี้แหละฮะ คลิปนี้ เดี๋ยวจะลงคลิปละ เขา เขาถามนะว่าช่องอะไรครับ อ่า บอกนะฮะ ช่องป่าต้น เอฟ เอ็ม นะครับ นะ อย่า อย่าลืมนะฮะ ช่องป่าต้น เอฟ เอ็ม นะฮะ พิมพ์ไปตะกี้ฮะ จำไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็ติดตามเยอะๆนะครับ นะ ขอให้ถึงหนึ่งร้อยซับด้วยนะ แล้วก็ขอคนละไลค์ คนละไลค์แล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ภาพ ภาพช้ามากเลยฮะ เน็ตมันปิงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะ อ่ะ เขาพิมพ์อะไรมานี่ เอาผมลง YouTube ด้วย ผมอยากดังนะ ดังอยู่แล้วครับ ดังอยู่แล้วนะ เล่นเกมนี้ก็ดังแล้วครับ ไม่ ไม่ต้องแปลกใจฮะ ดังอยู่แล้วครับ ไม่ ไม่ต้องอยู่ใน YouTube ก็ดังแล้วครับ นะ โอเคนะครับ อยู่ อยู่ในคลิปก็ดังแล้วนะครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึง ตัดไปตรงนี้ โอเค ตัดตรงนี้ดีไหม ตัดนิดนึงพอฮะ ชนะแล้วเหรอครับ